Hei sann ยินดีต้อนรับเข้าสู่Bansrii the Viking Channel อย่างเป็นทางการนะคะทุกคน บอกเลยว่าตื่นเต้นค่ะเพราะถือว่าเป็นการเดบิวต์ครั้งแรกสำหรับคลิปนี้นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็ตั้งใจจะมาแนะนำเกี่ยวกับการซื้อตั๋วรถไฟเพื่อท่องเที่ยวในนอร์เวย์ค่ะ แล้วการขึ้นรถไฟเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ฮอตฮิตที่สุดของชาวต่างชาติที่มาท่องเที่ยวในนอร์เวย์เลยนะคะ เอาละค่ะ ไปลุยกันเลยดีกว่า รายการรถไฟนอร์เวย์ก็คือ vy.no ค่ะ แต่มันเป็นภาษานอร์เวย์อย่าลืมเปลี่ยนภาษาอังกฤษเพื่อง่ายต่อความเข้าใจของทุกคนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาเลือกนะคะว่าเราจะเดินทางจากที่ไหนและไปที่ไหน ซึ่งครั้งนี้เนี่ยเราจะเดินทางจาก Oslo Central Station นั่นเองนะคะ และไปไหนเอ่ย ไป Bergen Station ซึ่งถือว่าเป็นจุดมุ่งหมายของคนไทยหลายคนที่ชอบมาเที่ยวในช่วงหน้าร้อนตอนนี้นะคะ จากนั้นก็เลือกเลยค่ะว่าจะเดินทางวันที่เท่าไหร่กับวันที่เท่าไหร่ ซึ่งแนะนำเลยนะคะว่าเวลาซื้อตั๋วเนี่ยซื้อล่วงหน้าอย่างน้อย 1 เดือนนะคะ เพื่อประหยัดเงินค่ะ จากนั้นนะคะเราจะเลือกประเภทผู้โดยสารค่ะ ซึ่งจะมีส่วนลดลดหลั่นกันไปไม่เท่ากันนะคะ แล้วก็อย่าลืมเลือกด้วยนะคะ หากคุณนะมีอุปกรณ์พิเศษเพิ่มเติมหรือว่ามีสัตว์เลี้ยงที่เดินทางไปด้วย มิเช่นนั้นนะคะ หากเราเดินทางโดยที่ไม่ยอมเลือกไปเนี่ยอาจจะถูกปรับ หรือว่าบางทีเนี่ยบนรถไฟอาจจะไม่มีที่พอที่จะให้เราเก็บอุปกรณ์พิเศษเพิ่มเติมหรือแม้กระทั่งสัตว์เลี้ยงที่เรานำไปด้วยนะคะ เอาละค่ะ เราจะมาเลือกเที่ยวรถไฟขาไปกันนะคะ จากกรุงออสโลไปเมือง Bergen นั่นเองค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย Bansrii ทำให้ดูว่าเราสามารถคลิกได้ด้วยนะคะว่าอยากจะดูเฉพาะเที่ยวรถไฟกับรถบัส หรือว่าทุกๆรถที่เกี่ยวข้องเลยก็ได้นะคะ ทีนี้เนี่ยพอเราคลิกเลือกเรียบร้อยเนี่ยมันก็โชว์ให้เราดูนะคะว่ามีช่วงเวลาไหนบ้างที่น่าสนใจ ซึ่งก็แล้วแต่ความต้องการของแต่ละท่าน บางท่านเนี่ยอาจจะเลือกเพราะว่าถูกที่สุด หรืออาจจะเลือกเพราะว่าไปถึงเร็วที่สุด หรือว่าบางทีช้าที่สุด หรือบางทีผสมรถไฟรถบัสแล้วแต่ความสะดวกเลยค่ะ แต่ทีนี้เนี่ยอย่าลืมสังเกตนะคะว่ามันจะมีdot กลมๆ สีดำๆอยู่ด้วยเนี่ยในแต่ละเที่ยวรถไฟบางอันก็มีบางอันก็ไม่มีเนี่ยอันที่มีเนี่ยเพราะว่ามันมีข้อมูลพิเศษเพิ่มเติมอย่างเช่น บางทีนะคะหน้าร้อนอาจจะมีdot กลมๆสีดำเพื่อบอกว่ารถไฟอาจจะวิ่งถึงแค่สถานีนี้นะ หลังจากนี้จะต้องขึ้นรถบัสแล้วไปต่อรถไฟอีกทีนึง หรือว่าอาจจะไม่มีที่วางรถจักรยานทำให้ต้องเลือกเที่ยวต่อไปนั่นเองค่ะ เมื่อได้เที่ยวรถไฟที่ถูกใจนะคะ ก็กดใส่ตะกร้าเลยจ้าอย่ามัวแต่ชักช้า เพราะว่าสินค้าในนอร์เวย์มันมีเป็นแบบ limited edition ค่ะคุณ คือทุกอย่างเนี่ยมีแบบจำกัดจำเขี่ยนะคะ มันอาจจะเต็มได้นะคะถ้าคุณมัวแต่ชักช้า แต่ว่าราคาเนี่ยมันเป็นแบบ maximum ค่ะซึ่งหมายความว่าช้าเกินไปมากดอีกทีราคาก้าวกระโดดเลยนะจ๊ะ ทีนี้แหละชีวิตสู้กลับแทนที่จะไปเที่ยวอย่างมีความสุข ต้องมาจ่ายเงินแพงกว่าที่ควรจะเป็นนะคะ คำเตือนนะคะสำหรับคนที่ไม่ได้อยู่ใกล้สถานีรถไฟกลางออสโลเอสนะคะ ก็ไม่ควรจะกลับมาถึงหลัง 5 ทุ่มค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าทางรถไฟใต้ดินนะคะ แล้วก็รถรางเนี่ยมันจะหยุดดำเนินการแล้ว แถมรถบัสเนี่ยก็แน่นเป็นปลากระป๋องเลยค่ะคุณ มาค่ะ มาเลือกประเภทตั๋วรถไฟกันนะคะ ก็มีทั้งแบบ full flexible flexible แล้วก็ non flexible นะคะ ข้อดีของนอร์เวย์คือแบบ full flexible นะคะ มันจะราคาถูกที่สุดค่ะ แถมได้เงินคืนด้วย เลือกไปเลยค่ะคุณเพื่อความคุ้มค่า เมื่อเลือกประเภทตั๋วที่มีเรทราคาถูกใจเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็มาเลือกที่นั่งกันต่อค่ะ หากคุณไม่ต้องการเสียสักแดงเดียวเพิ่มเติมนะคะ ก็เลือกแบบ standard ไปค่ะ นั่งกันให้ช่วงล่างบานหลังแข็ง 7 ชั่วโมงจนถึง Bergen ไปเลยนะคะ แต่ถ้าคุณต้องการความ comfortable หรือว่ามีความเป็นส่วนตัวเนี่ย ก็จะมีประเภทอื่นๆ ให้เลือกเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยกระเป๋าก็จะเบาขึ้นไปอีกเท่าตัวค่ะ คำแนะนำสำหรับการเลือกที่นั่งนะคะ แนะนำว่าให้เลือกติดริมหน้าต่างทั้งขาไปขากลับค่ะ เพื่อชมความงามทางธรรมชาติของนอร์เวย์ที่แสนจะโรแมนติกนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเส้นทางสาย Bergen เนี่ยแหละค่ะ แต่ถ้าหากว่าคุณเดินทางเที่ยวกลางคืนเนี่ย ก็เลือกเป็นแบบโบกี้นอนดีกว่านะคะ เพื่อความเป็นส่วนตัว อดทนอีกนิดนะคะคุณ ความฝันที่ได้ไป Bergen ใกล้เป็นจริงแล้วค่ะ ตอนนี้เรามาถึงขั้นตอนสุดท้ายคือการจ่ายเงิน คุณจะจ่ายแบบมีผูกพัน Account หรือไม่มี Account ก็ได้นะคะ แล้วแต่ความสะดวก เพราะว่ายังไงเนี่ย ตั๋วแล้วก็ใบเสร็จก็จะส่งมาที่อีเมลของคุณอยู่แล้วนะคะ ซื้อตั๋วรถไฟท่องเที่ยวนอร์เวย์ไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหมคะ ไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ Ha det!